ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ ก็มาเข้าหมายตกปลาเหมือนเดิมครับ หน้าดินก็เอามาหนึ่งหลังนะครับผม ตอนนี้ก็ข้างๆนั่นก็ลงเบ็ดกุ้งไว้แล้วครับสองหลัง อ่ะระหว่างรอก็ไปตกหลิวกันครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ตาปองกันด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวครับไปจะหมานเหมือนเมื่อวานหรือไม่นะครับ หลิวยังไม่ทันลงเลยนะครับผม เบ็ดกุ้งมันมีอาการครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คก่อน พาออกไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยังครับ เหมือนมันพาออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้ด้วย สองอันเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโยนอันนี้ครับก่อน อึ๊บ สายวิ่งแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ปลาใช่ไหม <laughs> มาครับ ไม้แรก ตอนตะวันพ้นเหลี่ยมเขา <laughs> เขาทอกนะครับบัง เอ้าไปโอ้โห คลื่นก็ยังแรงนะครับ ลมแรงแต่อากาศร้อนนะครับวันนี้ ร้อนมาก หน้าดิน หน้าดินมันโดนแล้วครับ ปลามันกินย้อนนะครับ ลมมานี่ เก็บก่อน โอ้มันมีปลาติดมาด้วย ตะเพียนแน่ๆสู้ตึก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  โอ้ มาแล้วครับตัวแรก มาแล้ว นี่ไง นี่กินแล้วย้อนนะครับ มาแล้วครับตัวแรกตีลงไปแป๊บเดียว โอเคหน้าดินทำงานครับ แดดลมแต่ลมยังไม่สงบนะครับผม วันนี้หลิวจะโดนอะไรมั่ง เบ็ดกุ้งก็จะได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันไป เฮ้ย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 ไปแล้ว โดนครับ โอ้ว้าว <laughs> ลงไปปุ๊บนะครับ เยี่ยตัวที่สองครับผม ชิงหลิวทำงาน เอา โยนครับ ที่เดิมๆ มันมีอะไรมาพาทุ่นไปนะครับออกหางไปเรื่อย พาไปไกลถึงหลักแล้ว ก็ลองยกดูนะครับ นั่น หมดจริงด้วย <laughs> พาทุนวิ่งครับ โดนครับโอ้ยกุ้งกุ้งแน่นอนนั่นนั่นมาแล้วครับ โอ้โหว้าว มาแล้วครับ ว้าวนี่ครับ เต็มปากครับผม เต็มปาก หาแบบฟืดไปเลยนะครับ โห รุนแรงมาก นี่โอ้ยดีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครีมเล็กๆนี่ก็เจ็บนะครับ อย่าว่าไปเชียว จับก่อน รวบเม็บมุบเม็บนี่จับไว้ ตัวสวยๆเลยครับ เก็บครับผม โยโห แจ๋วครับ กุ้งตัวแรกมาแล้ววันนี้มาน โอ้โห ทุนหายไปเลย วัดไม่ทันครับ เสียดายจริง หลิวมันมีตัวมาพาไปอีกนะครับนั่นนั่นนั่นไปแล้ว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  โอ้ย หลิวมันมีอาการอีกแล้วนะครับนั่นนั่นนั่น โห ลงขนาดนี้ไม่ได้ <laughs> ลมก็ยังแรงอยู่นะครับจนเย็นละ ทุ่นหายนะครับโดน โดนครับ โดนแล้วครับ โดน โดน กุ้งครับ กุ้ง โอ้โหมาแล้วครับตัวที่สองโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวยังใหญ่ โอ้โหหันไปดูหายเลยนะ <laughs> มาแล้วครับ ตัวบักเอฟเลย ตัวบักเอฟเลยครับ โอ้โหโอ้ยนี่ ตัวที่สองครับ อะไรติดขานมานะ เม็ดโฟมมาจากไหนโอ้ยกามเดียว กามเดียวนะครับ นี่ โอ้เต็มปากครับโอ้โหสุดยอดครับ หน้าดินก็ว่าจะดูนะครับปลาน้อยเรืออะไรก็ไม่รู้นี่สุดยอดครับ แจ๋วเก็บครับผม มาครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินครับ รอบสุดท้ายมาพาไปอีกแล้วนะครับผมโดนครับ โดน โดนโอ้มาแล้วโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้โอ้โดนขาตั้งกล้องโอ้โหขีดขวาแน่นอน นี่แจ๋วเดี๋ยวจับดีๆก่อน เดี๋ยวจะขอโยนเบ็ดอันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวเหยื่อเสร็จโอ้เพิ่งโยนไปเมื่อกี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปอันนนก็เปลี่ยนเหยื่อลงไปนะครับ นี่อันนี้ที่ได้เมื่อกี้นี่ยังไม่ทันได้นั่งตกซิงหลิวเลย ได้ตัวอีกแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหหมานครับสุดยอดโอ้โหแจ๋วเก็บครับผมโอ้ยดีดแรงมากรัวๆครับตับไก่หัวใจไก่อะไรไม่รู้ละเนื้อไก่ก็ใสนะครับนี่ไปตกหลิวกันครับเบ็ดกุ้งก็ลงไปสองอันแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้มาพายนะครับดำสีเขียวอันสีเขียวมันมีมาพาไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอให้จมกันก็ได้ ชิงหลิวเหมือนมีมาพาไปนะครับ เหมือนทุ่นเคลื่อนออกไปหาตอหาลักนู่น หลังจากคลื่นลมสงบก็พากันสงบเสงี่ยมเลยนะครับ ฮะ ตอนนี้เงียบมาได้สักพักนึงละ เดี๋ยวรอลุ้นอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็กลับบ้าน เปลี่ยนเหยื่อเบ็ดกุ้งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เงียบไปเลย เดี๋ยวจะเก็บหน้าดินก่อนนะครับผม หน้าดินนี่ไม่มีอาการ เดี๋ยวเบ็ดกุ้งเอาไว้ทีหลัง โอเคครับผม ไปเก็บหน้าดินครับ หลังจากมันมาได้ระยะเดียว จะเก็บนะครับ หลังนี้มันมีอาการนะครับ ไงก็จะเก็บด้วยแหละ เดี๋ยวดูเลย โดนครับ โดนอีกตัวนึงแล้ว โอ้ แล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ นี่ โอ้ โอ้ ติดหลัก โอ้ มืดเลยครับ โอเค มาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ไม่มีก้าม ก้ามหายไปไหนหมด โอ้ โอ้ แจ๋วครับผม แต่ยังอีกหลังหนึ่ง โอเค เก็บครับ มาตอนค่ำเลย <laughs> โดนครับ โดน ครับผม นี่ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ผลงานวันนี้ โอ้ย กุ้งครับ ตัวใหญ่ๆ อันนี้นี่ขีดกว่าแน่นอนครับ โอ้ นี่ ตัวบักเอฟเลย ตาแดงโล่เลย นี่ รุ่นนี้ก็ประมาณขีดนึงครับ ได้ทีหลัง ได้ทีหลัง ตัวนี้ไม่มีก้ามนี่ นี่ ทั้งหมดก็สี่ตัวสี่แต้มนะครับ ปลาตะเพียนอีกสองตัวครับ